สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับจับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่เราก็มาดูผลของวันที่ 28 กันก่อนนะครับ ลาวสามัคคีผลออก 17511 ผลออกผมเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ17511 ผลออกนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้เลข 7 กับเลข 1 เนาะมาทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ 1 ก็ระวังเลข 7 นะครับ ตัวเน้น 7 ระวัง 1 นะครับก็มาทั้ง 2 ตัวเลย ใครนำ7ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้า ใครนำ1ไปวิ่งไปรูดนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวที่ผมเจาะ ก็เจาะให้ที่ 7071 71 มานะ แต่ว่ามันไปอยู่ในตำแหน่งข้างหน้าเนาะ มันไปอยู่ข้างหน้านะครับ ก็เลยไม่เข้าเลยนะครับ 3 ตัวก็จับไปที่ 917 มาเลข 5 ก็เลยหลุดไปนะครับ ก็เข้าแค่วิ่งรูด 2 ตัวเนาะ1 กับ 7ครับต่อที่สามัคคี VIP นะครับ ส่วนสามัคคี VIP ผลออก 52075 52075 นะครับ ใครนำศูนย์ไปวิ่งไปรูดนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะ เน้นให้ผิดตัวเนาะ มันก็ไม่ได้ผิดตัวหรอกครับ แต่ว่ามันแยกกันมานะครับ แต่ตัวที่มันเข้าจริงๆก็คือชุดนี้นะครับ 0220 นะครับ 0 มาทั้งหน้ามาทั้งหลังเลยใครวิน 3 ตัวเข้านะครับ มี 0 มี 2 มี 5 นะครับ เข้าวิน 3 ตัว ถ้าจับวินก็ 0 1 2 4 5 นะครับ 5 ตัวนะครับเนี่ย 5 มันแยกกันมา ผมก็ไปจับให้ 605 แต่มันมาเลข 2 เนาะเลข 6 ไม่มานะครับ ก็ถือว่าถ้าว่าใครจับวินเข้านะครับ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวเข้า ตัวเน้นก็เข้าที่ 0220 ตัวกลับนะครับ ต่อที่เรา VIP นะครับ เรา VIP เลขเด่น ให้ 1 กับ 7 นะครับ ผลออก 74987 74987 ก็ไปเน้นในผิดตัวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เน้นให้ 1 ระวัง 7 เห็นไหมเข้าที่เลข 7 ตัวที่เข้าก็คือ 7 เนาะถ้าผมเจาะผมก็จะเจาะที่ 78 กับมันออก 87 ตัวประกบก็มานะครับ สังเกตดูได้นะครับแนวทางผมเน้นตัว 1 กับ 7 เนี่ยเน้นให้ 1 7 มาทันที เน้นให้ 7 1 มาทันทีเหมือนกัน บางทีก็มาทั้ง 2 ตัวเลยทั้ง 7 ทั้ง 1 นะครับ ตัว7นี่ก็เข้าวิ่งบนด้วยเนาะนะครับมันก็เข้า4 7แต่ว่ามันมีเลข9แต่จับมันก็ไปอยู่ด้านหน้าแล้ว4 7ตัวที่เข้าก็คือ7887นะครับ เข้า7วิ่งโลด ก็ถือว่าแนวทางวันนี้เดินดีเนาะนะครับสำหรับลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ ครับก็มาตามมาต่อสำหรับวันที่29นะครับวันที่29เดือน10นะครับ2568นะครับ ลาวสามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP ลาว VIP นะครับแนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านที่นำไปใช้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับก็ติดตามแนวทางกันก่อนก็ได้นะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับ ครับเรามาดูลาวสามัคคีนะครับเลขเด่นวันนี้นะครับผมเน้นในที่ เลข3ครับเน้นในที่เลข3ส่วนตัวประกบ6 7 8นะครับ6 7 8ก็จับไปที่36 37แล้วก็38นะครับส่วน3ตัวก็8 7 3นะครับก็ตามนี้เนาะนะครับสำหรับแนวทาง ส่วนตัวที่ผมเน้นนะครับ เน้นให้ก็คือ73ผมลืมวงกลมให้เนาะ73สีชมพูไม่ค่อยออกนะครับ73กับต่อที่ สามัคคีนะครับเลขเด่นวันนี้ผมให้ที่9กับ0ตัวที่ผมเน้นให้ผมเน้นที่เลข9นะครับ ส่วนตัวประกบ1 3 4นะครับก็เน้นที่9339ส่วน3ตัวผมจับไปที่039นะครับ039นี่ของสามัคคีนะครับ VIP ครับต่อที่เรา VIP นะครับเลขเด่นวันนี้นะครับให้ที่5กับ1วันนี้ผมเน้นในที่เลข5ใครชอบเลข1ก็จับที่เลข1นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันใครชอบเลข0จับที่เลข0เนาะจะเป็น0 1 0 3 0 4ตัวนี้ก็จะเป็น97 96 97 98นะครับถ้าท่านจับไม่หมดท่านก็เลือกเฉพาะตัวที่ผมเน้นก็ได้เนาะผมจับที่37ท่านก็จับที่97แล้วก็3ตัวก็จับที่8 8 7 3 8 3 7หรือว่า8 9 7ก็ได้นะครับ คือเลขเด่นตัวอย่างวันนี้ลาวสตาร์นะครับ ผมเน้นในที่ เลข4นะครับ เน้นในที่เลข3เลข4มานะครับ ถ้าใครจับเลข4วันนี้ลาวสตาร์ก็เข้า3ตัวเลยเนาะ พอผมไปจับ305 30มันออก5405นะครับ4ไปอยู่หลักร้อยลาวสตาร์ กลับมาตามมาเข้าแนวทางเราต่อเนาะเรา VIP นะครับ VIP เลขเด่นได้ที่5เนาะนะครับ5กับ1นะครับส่วนตัวประกบ6 2 3กับ6 2 3ชอบ1ก็จับที่1เนาะผมจับที่5เน้นที่5ก็จะเป็น1 6 1 2 1 3นะครับวันนี้ก็จับที่5 3 3ตัวก็1 5 3ครับ ส่วนใครไม่ต้องการจับเยอะก็จับที่1 3ก็ได้นะครับเนี่ย3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ย3ตัวไปตัดเล่นก็ได้9 0มาด้วยกัน มีตัวนี้ที่ไม่เหมือนกันเนาะนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีในวันที่ 29 เดือน 10 2568 โชคดีทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ